แล้วเต้นแล้ว <laughs> โอ้
มันหมุนฟางไปมันจะได้แห้งเออขึ้นไป
โอ้ หลายตัวได้นี่
มันขึ้นไป อืม หมุนฟางนั่นแหละ นี่แต่ปลาช่อนตัวนี้
อืมอืม
มีปลาหมอตัวนี้ใช่
บ่าวกบเห็นปลาคอนไว้ค่ะนี่เบิ้ง
แห้งแล้ว
<laughs> หลังจาก เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วละเด้อค่ะนี่ค่ะ แล้วทุกอย่างแล้วเด้อค่ะข้าวน้ำข้าวเหนียวข้าวเจ้า <laughs> โอ้ มีตัวนี้
เออ นั่นแหละ
บวกเดียวบ่ บวกดันแห้งเนาะโอ้
อืม
โอ้ปลาหลายตัวนี้
นี่เฮ้ย
อืม
ดูกันตัวเนี่ย
นั่นน่ะขึ้นไปแล้วเอ้า โอ้
ขึ้นไปมันขึ้นไปมันขึ้นไป
บันนี้ ได้กิน ปลาคอเลย <laughs> โอ้หลายตัวด้วยนั่น
ขึ้นไปเลย
ปลาเข็งมีบ่
มีเมื่อกี่ตัวแล้ว
บวกนั่นล่ะบวกยัง
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยที่บ่ลงกี่ต้มเลย
เดี๋ยวนะ
เอ้าผู้ ปลาปลาเข็งตัวใหญ่เติบไปเนาะ
อืม
โอ้
หมอใหญ่ หมอใหญ่นี่
ไปทอดไปทอดปลาหมอใหญ่
อืม ปูก็มี
เออเอาปูไป <laughs> สะสมนี่ อืม
อืม
ตัวใหญ่บ่
อืมปลาหมอ
ปลาเข็ง ทอดเกลือไปยังมันต้มแล้วเลย โอ้ปลาเข็งตัวยังไงเลย โอ้ตัวคูใหญ่อยู่น่ะ
ครับ
โอ้ ตัวยังไงเลย คุณน่ะ คุณน่ะเบิ่งมากบจับเอาจับเอาค่ะ
อืม
อืม
อืมอืม มันกินคู่กับเราอีกนั่นแหละอืม
เออ ตัวใหญ่หลายตัวเด้อค่ะนี่ แหมบวกเดี๋ยวใส่ลง ป๊าดปลาเข็ง อืม เบิ่ง
อืม
ได้หลายเด้อค่ะปลาเข็ง
โอ้
อู้ ดูว่าตัวยังใหญ่เลย ป๊าดบวกเดียวด้วย เจ้าน้ำไหลล้างมือบ่ดิ <laughs> เอากุ๊บเอาน้ำไหลล้างมือบ่นี้ หมดยัง
อืม
เออ หมาน หมานอีหลีมือนี้ปลาเข็งตัวยังไงเลยปิ้ง หมดแล้ว
ยังยังอืม ผมยินดินแล้ว อืม
ปลาคอ ลองเปิดบวกนั่นนะเผื่อมี มีบ่
ตาย
บ่มี
ดุกวะเนี่ย ชน จะกระดุกว่ะ เอาขึ้นเอาเขายังตรงไหนยังเลย
ยัง
มาแล้วมานี่แล้ว
ปึง ปลาเข็ง เราอยู่มา บ่ายโมงเด้อค่ะนี่ จะมีแดดเนี่ย บ่มีแต่ว่านั่น มันแล้ว มันสิล้างมือวันใดนี่ เอ้ยกับปูหนีบ ปูหนีบมือ โอ้ยเจ็บเด้อ ปล่อยโอ้ยปูหนีบมือ หมดแล้ว
กูนอนได้
อืม หลายเติบด้วยจ้ะนี่ มีแต่ปลาเข็งแล้วก็ปลาคอ ปูนิดนึง ไป กลับบ้านไปหน้าตัว
แล้วไปดูนี่นะ